สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน กำลังจัดวิทยุอยู่นะคะที่ HITZ955 มาเปิดฟังกันได้ค่ะ 10 โมงถึงบ่ายโมงนะคะ อยู่ด้วยกันค่ะ ยาวๆ พร้อมแล้ว ที่จะเปิดเพลงให้ทุกคนฟังนะคะ ขอเพลงมาได้ ฮัลโหลน้องแอร์ คุณออย คุณเพลง คุณส้ม คุณอดีลานะคะ พี่ใหม่ <laughs> ยังคิดถึงตอนที่พี่ใหม่มาหานะคะจะเอาขนมมาฝาก แต่ว่า พอดีว่าบูมเลิกงานแล้ว <laughs> ต้องแว้นมอเตอร์ไซค์ตามรถบูมมา คุณลิม is happy สวัสดีค่ะ สวัสดีนะบูม ขอเพลงที่มันมีงูออกมาหน่อย มือแข็งมากไม่ต้องห่วง ติดตามพี่บูมตั้งแต่ปี 57ก็ขอบคุณค่ะ สีปากสวยเหมาะกับสีผมเลยค่ะ สีผมเพิ่งไปทำมานะคะ เพิ่งไปสระสีมาผมไม่เสียนะคะ ที่ร้านฟีนิกซ์แอดวันนะคะ ที่สยามของพี่ตู่ปิยวดีนะคะ แล้วก็พี่หญิงด้วย นี่พี่หญิงอมวยหญิงนะคะ กัญญาไรวินไปทำกันได้ แล้วก็บอกเลยว่าอยากได้สีผมแบบบูมนะคะ กับช่างอุ้ม พี่บูมร้องเพลงให้ฟังหน่อย ว้ายร้องไม่เพราะค่ะ ขอกำลังใจหน่อย ตั้งบูธขายมะขามอยู่ขอให้ขายดีนะคะ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> คุณออย ทุกคนส่งยิ้มมานะคะ ขอให้เช้าวันศุกร์นี้เนี่ยเป็นเช้าวันศุกร์ที่สดใสนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูเจอ วันนั้นหนูเจอพี่ที่สนามบินเชียงใหม่ อ้าว เราไม่เข้ามาทักกันลูก เดี๋ยววันนี้จะไปไหว้พระที่อุดรนะคะ พรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้ไปไหว้ แต่ว่าไปตั้งแต่วันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แอ้อุ้ย อยู่ไหนคะ อยู่ที่ห้องจัดนะคะ ที่ HITZ955 คุณน้ำฝนสวัสดีค่ะ คุณทามพี่บุ๋มสวยค่ะ ผมชื่อน้องทามสวัสดีค่ะ คุณชิวเชนหรอสวัสดีงับสวัสดีค่ะ เย้ยสวัสดีจ้าคุณไลอะไรอะ พราบ ขายของใหญ่เลยได้ค่ะของเปาจาไม่ได้ค่ะเป็นร้านของพี่นะคะสวยเกินไปแล้วขอบคุณค่ะพี่บูมเห็นธนาคารแล้วอยากฝากตังค์อยากเห็นหน้าพี่จังต้องอยากฝากใจคิดถึงแล้วสวัสดีจ้าอยากเจอพี่บูมจังได้ดูสดแล้วเย่รอมาตั้งนานพี่บูมเล่นเกมออสศึกลูกแก้วหรือเปล่าคะอุ้ยดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะเกมนี้เนี่ยถูกพัฒนามาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานหลายปีมากๆจนออกมาแล้วก็เป็นเกมของคนไทยด้วยนะคะที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเล่นกันดูอุ้ยตายแล้วพูดถึงเรื่องเกม อินเหลือเกิน Clash สวัสดี Clash น่ารักค่ะพี่บูมน่ารักจังค่ะทักค่ะ พี่บูมน่ารักจังสวัสดีค่ะนุกนี้สวัสดีคุณแซงเดียเลียอะไรอะ ตั้งใจทำงานนะบูม คิดถึงปอลอขอให้มะขามขายดีนะโมโม เพร์ลว่าภาษาอีสานอัวบอกบ่ค่อยได้เด้ มุ้ยคือมันกระดอกกระเดีย <laughs> พี่บูมไลฟ์สดแลบไลฟ์สด thank you พี่ลงเวนทันไลฟ์อะไรอะเร็วไปอะมันคนคอมเมนต์เยอะมากเลยอะใครอยู่ข้างหลังพี่บูมบ้าไม่มี ค้อนมีไว้ทุบแต่รักนะจุ๊บจุ๊บมีไว้บอกเธอ น่ารักจังค่ะไม่อยากให้ถึงเสาร์เลยไม่มี DJ ฟังอุ้ยที่ฮิต95มี DJ คนอื่นแซ่บกว่าบูมอีก DJ โบอย่างงี้ DJ มาอย่างงี้ คนอะไรยิ่งดูยิ่งน่ารักขอบคุณค่ะละครรอละครพี่บูมอยู่นะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ พี่บูมจะมีละคร ต่อไปยังหลงสวัสดีค่ะพี่บูมคนสวยยิ้มสวยมากครับไลฟ์บ่อยๆนะรอดูอยู่ อยากฟังเพลงรักก็คือรักที่นะบูมร้องไลฟ์ทุกวันได้ไหมคะ สวัสดีครับเพลงนี้ของโอ๊ตปราโมทย์นะคะ ติดตลก รอละครเรื่องต่อไปนะพ่อตาคุยย่ายแม่ยายใจดี โชมีโตโต้ คิดถึงอังกอร์ขอบคุณค่ะไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ แอบได้ยินมาไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอาจจะมีรีรัน อยากฟังพี่บูมจากวิทยุทุกวันขอบคุณค่ะร้องหน่อยค่ะร้องอะไรคะร้องไห้ อบขนมเค้กอยู่ พอดีพี่บูมมาเท่านั้นแหละเกือบไหม้จะละลายดูไลฟ์เว็บแคมอยู่ ฟัง DJ บูมอยู่นะคะขอบคุณค่ะนี่มีแฟนคลับส่งน้ำมาให้ เป็นน้ำ ผลไม้ดีท็อกซ์นะคะ คือถ้ากินตอนนี้ก็อาจจะ เข้าห้องน้ำได้เลย พร้อมกับขนมด้วย ขอบคุณมาก สวยทุกวันขอบคุณค่ะ ห้องจัดให้ดูห้องจัดแบบนี้ ชอบเพลงนี้มากพี่นพพรชำนี เป็น DJ เปิดเพลงค่ะ ไว้ ที่เธอนั้น อยู่ข้างเธอ อยากหลับตา และนอนหลับชั่วนิรันดร์ ความฝัน พบเจอเธอ เหมือนเล่น MV เลยอะเมื่อกี้เจ๋งมาก
คงจะมีหวังได้พบเธอ อยู่ในฝัน มีแต่ความหวานในคืนแห่งความฝันที่ฉันต้องการ
เก็บ
ไว้ ความเป็นจริง
ที่เธอนั้น
เธอมีคนที่รู้ใจ
อยู่ข้างเธอ อยากหลับตา และนอนหลับชั่วนิรันดร์ใครเกิดทันเพลงนี้บ้าง ของหัวใจ พบเจอเธอ แม้จะเป็นแค่เพียงในฝัน
ตราบใด ที่ยังมีเธอ ฉันจะขอนอน
เกิดไม่ทันหรอแตงโมบ้า สวัสดีค่ะ ทำงานก่อนนะคะตั้งใจทำงานนะคะสำหรับใครที่กำลังทำงานอยู่นะคะ ตั้งใจทำงานนะจ๊ะทุกคนวันนี้วันศุกร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้ หยุดพักผ่อนกันแล้ว ความฝันที่สวยงามของหัวใจ นี่ เดี๋ยวจะพูดหน้าไมค์แล้ว 40 วิ แล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ต่อแป๊บ Hi ดูพี่ภูมิโดนไล่ออกแล้วแน่อย่าเพิ่งโดนไล่ออกนะคะ ฮิต955นะคะสำหรับเพลงนี้ค่ะ โตมากับผู้ชายอบอุ่นคนนี้เลยนะคะพี่นพพรชำนินั่นเองกับอยากหลับตา เดี๋ยวก็เลยหลับยาวๆแล้วนะคะเรียกได้ว่าไม่ได้ไหลหลับอะไรยังไงนะหมายถึงหลับยาวๆวันศุกร์วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะก็จะได้พักผ่อนกันอย่างเพียงพอแล้วด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกวันนึงเลยนะที่ เขาบอกว่าจะเป็นวันที่พฤหัสเข้าใช่ไหมแล้วก็จะทำให้คนที่เกิดราศีนะพิจิกเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าความโชคดีดวงดีอะไรดีๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในชีวิต ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอุ้ยดีใจมากเลยเกิดราศีพิจิกแต่อันนี้ต้องบอกนะคะแนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบว่า แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเขาบอกว่าให้ไหว้พระเนี่ยในวันพรุ่งนี้คือวันที่6ตอนเวลา 1:19 น. 19:19 น.นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ ที่ดีที่จะไหว้นะคะก็ลองดูนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบว่าเอ้ยรู้อะไรที่มันแบบว่าดีไม่ดีราศีไหนจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในของหมอช้างก็ได้หมอช้างเขาอัปเดตมานี่ก็ไปจำของหมอช้างมาอีกทีนึง <laughs> แต่เขาทักว่าดีก็ถือว่าเย้ดีใจจริงๆขอให้ทุกคนโชคดีและดวงดีตลอดไปด้วยละกันนะคะแต่ว่าเพลงดีๆค่ะมีที่นี่นะคะกับ HITZ955 ค่ะคลื่นฮิตอันดับหนึ่งของคนทั้งประเทศนะคะเพลงเพราะๆอยากฟังเพลงไหนฉันฮิตเจเนโรค่ะอยู่กับบูมนะคะคลิกเข้ามาขอเพลงมาดูไลฟ์กันแบบสดๆก็ได้นะคะที่ www.hits955.com ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ไปทำงานก่อน เดี๋ยวโดนดุ มันจิ๋ว หายไปแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากด้วยนะคะ <laughs> ฝากติดตามมุ้งด้วยนะคะไปบอกเพื่อนๆไปบอกญาติๆไปบอกทุกคนว่าให้มาติดตามมุ้งด้วยนะคะ B_BOOM ค่ะ ไปบอกเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปทำงานก่อนนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะทุกคน วันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้อย่าลืมไหว้พระกันด้วยนะคะวันที่6เป็นวันดีค่ะ บ๊ายบาย